สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้พบกับช่องบ่าวเหลิม Channel คือเก่า มื้อนี้บ่าวเหลิมจะเฮ็ดยำมะม่วงกินพี่น้อง ยำมะม่วงเนาะอยากกินยำมะม่วงลองกินยำมะม่วงแซ่บๆพี่น้อง ตอนนี้เราก็จะ ขั้นตอนที่ผ่านเปลือกพี่น้องผ่านเปลือกออกเนาะ เราสิผ่านเปลือกแล้วก็ ฟักๆพี่น้อง มาผ่านเปลือกกันเลย ผ่านเปลือกออกพี่น้องพี่น้องนี่ ฝานเปลือกเรียบร้อยเนาะเราก็ ขั้นตอนต่อไปเราจะฝานฝานพี่น้องฟักฟักก่อน ฟักฟักแล้วก็ผ่านพี่น้อง นี่ ฝานเรียบร้อยพี่น้อง มา เฮ็ดยำมะม่วงพี่น้องฝานเนาะเรียบร้อยแล้วพี่เจน ตอนนี้เราก็มาเริ่มปรุงกันเลยพี่น้อง เริ่มกันเลยพี่น้องใส่น้ำตาลก่อนเนาะเอาใส่น้ำตาล น้ำตาลก่อนพี่น้อง นี่น้ำตาลเนาะ เห็นบ่ ต่อมาเราไปใส่พริกป่นพี่น้องนี่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ต่อไปไปใส่ข้าวคั่วพี่น้องนี่ อืมเห็นบ่ ข้าวคั่วโรยใส่พี่น้อง ใส่เกลือพี่น้องเกลือนั่นเองนะเกลือ ใส่เกลือพี่น้องนี่ ตอนต่อไปใส่แป้งนัวพี่น้องนี่ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้องนี่ต่อไปน้ำปลาพี่น้องเราจะบีบใส่น้ำปลา นี่ ตอนนี้เราจะใส่น้ำปลาร้าพี่น้องปลาแดกนั่นเองเนาะ นี่ ใส่น้ำปลาแดกพี่น้องนี่มีตอนปลาแดกปลาซิว โอ้ยคักพี่น้อง ปลาแดกปลาแดกปลาซิวพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนี่ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องเราก็จะใส่ หัวหอมแดงเนาะนี่ ซอยหัวหอมแดงใส่พี่น้อง เพื่อมันหอมเนาะมันแซ่บ เอาไปซอยพี่น้องนี่ ใส่หัวหอมแดงเลยพี่น้อง ตอนนี้เราก็จะคนพี่น้องนี่ เราใส่ทุกอย่างเรียบร้อยพี่น้อง คนเลย ให้มันเข้ากัน โอ้พี่น้องแซ่บๆน้ำลายไหลแล้วมันต้องทันแล้วน้ำลายไหลพี่น้อง อืม ยำมะม่วงพี่น้องยำมะม่วง อืม ตอนนี้ก็เทใส่ถาดเรียบร้อยแล้วพี่น้องแล้วแล้วนี่แซ่บๆมาเด้อกินกับบ่าวเหลิมแซ่บๆเนาะยำมะม่วงพี่น้องนี่มะม่วงเฮิม โอ้เต็มถาดนะพี่น้องบ่ฮู้ว่าจะกินเบิดหรือบ่คนเดียวพี่น้อง กินเลยพี่น้องใส่มือเลยล่ะบ่มีบ่วงพี่น้อง บ่ได้ถือบ่วงมา
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่ ยำมะม่วงเลยพี่น้อง มาเลยพี่น้อง โอ้แซ่บน้ำลายไหล อืม ปลาแดกก็เป็นปลาแดกปลาซิวพี่น้องอืม อืม ปลาแดกปลาซิวตอนน้อยๆมันแซ่บ ส้มตำ อืม อืม ตอนปลาแดกตอนปลาร้าพี่น้อง แดดก็แดดอ่อนๆพี่น้อง ประมาณ สี่โมงห้าโมงตอนนี้พี่น้องอืม อืม ตามบรรยากาศพี่น้อง ข้างกอไผ่กลางพลอยพี่น้อง อืม ใส่มือพี่น้องแซ่บอืม แซ่บหลายพี่น้อง อืม สุดยอด อืม มาเด้อมาเด้อพี่น้องใครอยากกันเนาะ อืม เฮ็ดเองกินเองพี่น้อง อืม ใส่มือพี่น้อง ปลาร้า ปลาแดกนี่พี่น้อง เห็นปะ มีตอนปลาแดกพร้อมพี่น้อง อืม อื้อหือเริ่มเผ็ดเลยพี่น้อง ใส่พริกหลายโพด แต่มันแซ่บ ปากเริ่มเบิดเลยพี่น้อง ใส่มือ แดดกระซองใส่นาพี่น้อง อืม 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 อาสีเหลื่อมๆพี่น้อง เพราะว่าห้าโมงเย็นนะ แดดมันส่องมาหนึ่ง ขั้นย้ายพื้นที่พี่น้อง ฮะ อืม อืมวิ่งไปใส่ เผ็ดแห้งพี่น้อง อืม สบแดงมาเลยพี่น้อง อืม ปลาแดก ปลาแดกปลาซิวพี่น้องเป็นปลาซิวแซ่บสวงใจเลยพี่น้อง โอ้มีแห้งกินมะม่วง อืม อืม สดน้ำเลยพี่น้อง อืม อื้อหือ โอ้เผ็ดแห้งพี่น้อง ตอนนั้นก็กินตอนนี้ก็กินไปแล้วพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวเหลิม Channel นี่เด้อมื้อ เฮ็ดคลิปตอนต่อไปเนาะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ สบายดี